พี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ถ้าสมมติตา ถ้าสมมติตานี้ไม่รอดอีกก็คือไปแล้ว เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
เจ๋ง เป็นกระเทยครับพี่ ขอบคุณครับ แต่ว่าเสียง อยู่มหาสารคามครับเหี้ย โอ้แต่เอาจริงเสียงพี่เบามากเลยนะพี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เออ ตามนั้นครับ <laughs> ตาม
หมอได้ยินแล้ว
อ่ะ
First blood.
เมื่อกี้คือไปปุ๊บเจอสามตัว ตายอีกหนึ่งครับพี่1-3ไปเลยพี่
Double kill.
โอ้
Double kill.
<laughs> ข้างหน้าเอาไป เราต้องสู้ เรียกเรียกตามสะดวกครับพี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อื
ขอบคุณนะ
หืม
ม
โอ้ อีกแล้วครับ โอ้พี่
First blood. Double kill.
โอ้ไม่นะ
แล้วโดนยิงข้างหน้าจากก่อนล่ะ อืม
พี่พูดว่าอะไรนะพี่ อืม ผมเป็นคนอีสานพี่ <laughs> ผมฟังไม่ออก ภาษากลางภาษากลาง
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ปกติไม่ค่อยเจออะพี่ นะพี่
First blood.
ทางนู้นสองอะพี่ มีคนใช้ทนายมีคนใช้ทนาย โอ้ย โอ้ย มันใช้ทนายอะ
Triple kill.
รู้สึกว่า damage ผมน้อยสุดแล้วพี่
ขอของหน่อย
โอ้พี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอเคเลยครับพี่ รู้สึกบุกแปลกนะพี่
First blood.
เออ โหพี่ พี่ไม่น่าสู้ไหวนะพี่
Double kill.
โอ้ย พี่โคตรเก่งเลยอะ
Double kill.
โอ้ จริงมาก โอ้ <laughs>
From the house to the